โอเค สวัสดีผม DP Folk ตอนนี้เราอยู่ในงานสะพานพระปิ่นนะ โอเค ก็คือในงานก็จะมีของกินเยอะแยะเลย แต่ตอนนี้ยังไม่ถึงโซนของกินนะ เขินมาก คนเยอะมากๆ เดี๋ยวเรากลับกล้องไปดูบรรยากาศในงานกันดีกว่า เอาชุดหนึ่งครับ 40 บาทนะครับ ผมได้ของกินมาหนึ่งอย่างแล้วนะ ดูโห ดูฝั่งนู้นสิ คือโอเค เราไปกันต่อ เมื่อกี้ตัดเพราะว่า เราไปสแกนจ่ายนะ ของกินเยอะนะอุ้ยอันนี้เสาลักทั่ว โหผัดไทย โหหอยทอดกระทะใหญ่มาก โหฝั่งนู้นก็ร้านน่ากินเยอะนะ เดี๋ยวผมไปเดินฝั่งนู้นบ้างดีกว่า โอ้ น่ากินมาก อันนี้ โหดูทุเรียนสิ น่ากินมาก
ได้นะคะ
อันนี้มันปู น่ากินนะเนี่ย ขนมจีบ โหดูสิขนมปังเยอะมาก โห หอยทอดที่นี้กระทะใหญ่ทุกอัน
งาเนี่ยเข้ามา balance ทำให้มันไม่ดูแบบว่าอวนจนแบบว่าเวียนหัวนะครับเพราะความเผ็ดร้อน กลิ่นนี้เนี่ยเป็นกลิ่นที่นวลและนุ่มที่สุด
ตรงข้างหน้ามีชิงช้าสวรรค์ด้วยนะ มันจะหมดโซนของกินแล้วนะ ในส่วนหลังจากนี้มีปัญหาทางเทคนิคเลยตัดมาตอนกลับหอเลยแล้วกัน โอเค เราก็กลับมาถึงห้องแล้ว วันนี้เราได้อะไรมาบ้าง ได้ นี่ โรตีสายไหม ของชอบ <laughs> แล้วก็ซูชิ ดูหน้าสิ เละติดมาเป็นฝากล่องแล้ว โอเค วันนี้เราจะมากินซูชิโชว์กัน ไปเที่ยวแบบคนประหยัดนะ ไปซื้อมาแค่นิดเดียว ซูชิต้องมีวาซาบิ กินแบบปกติหรือกินแบบคอนเทนต์ <laughs> กินแบบปกติดีกว่าเดี๋ยว สำลักวาซาบิตาย โอเค ชึบชึบ แล้วก็ โชยุ ไม่มีรอยแกะหรอ ไม่มีรอยแกะ ทำไง กัด โอเค กัดแล้วชี้ เท โอเค นี่ไข่หวาน <laughs> ประเด็นคือเละเทะ ถือกินเละเทะมาก <laughs> หุยหุยหุยมันคลุกวาซาบิเต็มพิกัด <laughs> อร่อย คือตอนนี้เหลือแต่ข้าวหน้ากินไปแล้ว ขนาดระมัดระวังตัวนะ กินแบบปกติดีกว่าเดี๋ยวสำลักวาซาบิตาย ระมัดระวังตัวนะ แต่ผมไม่ได้กินนานไง เมื่อก่อนกินได้เยอะ เมื่อก่อนประมาณนี้จิ๊บจิ๊บ โอเคกลับมากินกันต่อ มันอร่อยนะ ไม่ใช่ไม่อร่อย แค่วาซาบิมันเยอะ นี่เหลือตั้ง4ชิ้น ชิ้นใหญ่มาก โหหนักนะเนี่ย เกือบตก เดี๋ยวต้องคีบหน้ากินเอาไปกินบ้างสักนิดนึง โอเค เราจะ safe นะ กินแบบ safe safe เดี๋ยวจะเป็นแบบเมื่อกี้ เฮ้ย รู้สึกหัวโล่งเลย ทำหน้า อุ้ย มันจะเป็นแบบเมื่อกี้หรือเปล่า เอาละเรามาดูกัน เรามาลุ้นกัน 1 2 3โอเคไม่เป็น แซลมอน อันนี้แซลมอน เฮ้ยหรือกินอันสุดท้ายดีปิดท้าย แต่ว่าอันนี้แล้วอยากกินแล้ว เอาอันนี้ก่อนดีกว่า ค่อยกินแซลมอนทีหลัง จิ้มมา2รอบแล้วยังไม่ได้กินเลย อันนี้จะไม่ซีดแบบเมื่อกี้ใช่ไหม โอเค 1 2 3หอยรสชาติแปลกๆ แล้วก็ตรงเวลาเขาทำอะไรนะ แบบ พวกซอสอะไรพวกเนี้ยอร่อย แต่ว่าหอยมันรสชาติแปลกๆ ทำไมนี่ข้าวจืดนะหรือว่าปกติข้าวมันจืดแล้วผมจิ้มอันนี้เยอะ แสดงว่าข้าวมันจืดนะตัวที่เราผมจะจิ้ม โชยุเยอะๆเลย <coughs> เป็นวักไม่ใช่อะไรนะ กำลังกลืน <laughs> ชึบนี่ ติดฟัน โห เดี๋ยว โอเคคืนเต็มที่ละ หนึ่ง สอง สาม แต่ว่ามีความคาวอยู่ <laughs> แต่มันก็พอกินได้อร่อยครับ คือผมให้คะแนน 4 เต็ม 5 ไอ้4 เต็ม 10 ทุกอันยกเว้นแซลมอนแซลมอนผมให้2 เต็ม 10แล้วกัน <laughs> โอ้เขามัดแน่นมากๆ ปกติมันต้องแบบมีงัดได้บ้างอะไรอย่างงี้ มันจะต้องมีแบบเส้นยื่นที่มันเพิ่งมัด แต่ว่านี่แบบ <coughs> เขามัดเหมือนแบบ โอ้ นี่คือผมจะกางแต่กางมาแบบนี้นะ กางมาปุ๊บ ขาด <laughs> คือมันแน่นจริงๆ ฉีกเลยแล้วกัน ถ้าเกิดกินไม่หมดทำไง <laughs> ไม่เป็นไร กินกันต่อ โรตีสายไหม มันชื่อโรตี แต่เราไม่ต้องไปตีแบบผมก็ได้นะ <laughs> ถือ มันติดอ่ะ เหนียวมาก ติดถุง <laughs> เอาไม่ออก ดู อันนี้ผมแงะออกมาแล้วนะ มันเหนียวติดกับถุงไปเลย แสดงว่าเขาเอาใส่ตั้งแต่มันยังร้อนนะ หรือเปล่าผมเดาเอา อาจจะไม่ใช่แบบนั้นก็ได้ เรามา ห่อโรตีสายไหมกันดีกว่า ถ้าเกิดโรตีสายไหมเขาใช้แบบสายไหมแบบ สายไหมที่เขาเอาทำแบบใส่ไม้แบบ ใส่ไม้แบบฟูๆอะ รสชาติมันจะเป็นยังไง <laughs> อันนี้อยากรู้นะ โรตีสายไหมแบบฟูๆ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นโรตีแบบกรอบๆอะไรเงี้ย แล้วมันก็จะห่อไม่ได้ แล้วเราก็จะไม่รู้จะทำไปเพื่ออะไร พูดทำไม <laughs> นี่ ชิง โอ้โหหกเต็มมาเลย ชุบมีห่อแล้วชุบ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  แล้วก็ปิดข้างบน แล้วปิดข้างล่าง อันนี้ขึ้นข้างบน แล้วแบบรสสายไหมอ่ะ ผมรู้สึกว่ารสชาติใกล้เคียงกันแทบทุกร้านเลย ผมไม่เคยไปกินแบบรสชาติที่มันต่างกันแบบโดดๆอะไรเงี้ย อร่อย <laughs> น่าเอ๋อมาก โอเคครับ ก็ขอบคุณที่รับชมกันนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดหัวใจมีไหม ไม่มี ใน YouTube โอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม <laughs> ไปโดนด้วยไม่ใช่หก โอ้ยหยุดหกในวันเลย ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และ คอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้ผมก็คือแบบผมอยากให้คอมเมนต์เยอะมากๆ เพราะว่า เหมือนกับผมอยากอ่านอะอยากแบบให้มีการตอบรับแบบมีความเห็นอะไรเงี้ย พอมีคนดูแบบกดไลค์ก็คือแบบผมก็มีกำลังใจละ เคยแบบได้ฟังความเห็นของแต่ละคนว่าแบบ คลิปผมเป็นอย่างไรบ้าง ก็ ทำให้ผมแบบมีกำลังใจทำต่อ ก็ ขอบคุณที่รับชมนะครับ บ๊ายบาย